สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่องน้อยทำสวนนะคะ วันนี้น้อยจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการชำอ้อยนะคะ ก่อนที่จะนำลงไปปลูกในหลุมดินนะคะ เราจะมาทำวิธีการชำกันก่อนเพื่อที่จะเพิ่มอัตราการงอกให้กับต้นพันธุ์ของเรานะคะ จริงๆแล้วอ้อยสามารถที่จะปลูกลงหลุมลงดินได้เลย โดยไม่ต้องนำมาชำแบบนี้นะคะ แต่ว่าอ้อยดำไต้หวันเป็นพันธุ์อ้อยที่ค่อนข้างมีราคาแพงนะคะ บางเพจนี่ขายสองท่อนนะคะ สองท่อนแบบนี้ท่อนเล็กๆนะคะ สาม สองข้อตานะคะ ท่อนไม่ได้ยาวอย่างนี้นะคะ ห้าสิบบาทนะคะ นะ ก็เขาจะขายกันแพงนิดนึง แต่น้อยก็จะขายในราคาแบ่งปันนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็หมดแล้วนะคะ ต้องรออีกสักพักนะคะ รออีกสักระยะให้อ้อยได้โต เอ่อ เต็มที่แล้วก็ได้ถึงระยะเวลาของการนำไปขยายพันธุ์ได้นะคะ อันนี้น้อยจะส่งให้ลูกค้าเป็น เอ่อ ล็อตสุดท้ายเป็น เอ่อ คนสุดท้ายแล้วนะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือพันธุ์อ้อยดำไต้หวันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะมาให้ดู วันนี้จะมาปลูกอีกพันธุ์หนึ่งให้ดูนะคะ เป็นพันธุ์ที่ เป็น เป็นพันธุ์พื้นบ้านนะคะ ที่แม่น้อยส่งมาให้จากโคราชนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นพันธุ์อะไรนะคะ นี่น้อยก็ได้แช่น้ำไว้ ข้างในนะคะ เขาจะไม่มีฟองน้ำนะคะ คล้ายกับอ้อยดำไต้หวันเลยค่ะ แต่ว่าเห็นไหมคะ ลำของเขาจะตรง ตรงปล้องเขาจะเว้านะคะ จะคอดเข้าไปนิดนึงนะคะ ไม่เหมือนกับอ้อยดำนี่ ลำจะใหญ่แล้วก็จะตรงนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้คอดเข้าไปอย่างนี้เนาะ เนี่ยค่ะ เขาจะเว้าเข้าไปนิดนึงนะคะ ก็จะลำเล็กนิดนึง แต่ว่าถ้าเรานำมาบำรุงดีๆ ก็น่าจะลำใหญ่นะคะ นี่ก็เป็นอ้อยดำไต้หวันนะคะ เดี๋ยวจะเทียบกันให้ดูนี่นะคะ อ้อยดำไต้หวันลำใหญ่มากค่ะเพื่อนๆ อ่ะ นี่ก็มีวัสดุปลูกต่างๆ ก็มีนี่เลยค่ะ เศษไม้ผุนะคะ ต้นท่อนไม้ผุๆนะคะ แล้วก็ใบไม้ขยี้นะคะ ปนกับท่อนไม้นะคะ แล้วก็ดินหมักค่ะ ดินหมัก แล้วก็หญ้าที่จะนำมาคลุมนะคะ มาคลุมด้านบนของกระบะที่เราจะนี่นะคะ กระบะ มีกระบะที่เจาะรูด้านล่างนะคะเพื่อนๆนะ ให้น้ำระบายออกได้นะคะ แล้วก็มีพันอ้อยนะคะ สองท่อนเนาะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยจ้ะ มาค่ะ เราจะทำการใส่ดินลงไปในกระบะนี้นะคะเพื่อนๆสักค่อนๆกระบะนะคะ ไม่ต้องให้ล้นนะคะ เหมือนกับการปลูกพืชทั่วไปเลยค่ะ ใส่ดินลงไปนะคะ อันนี้น้อยใส่เมื่อกี้ใส่ไปแล้วนะคะ ไม่ได้กดวิดีโอ <coughs> ไม่ได้กดวิดีโอ แล้วก็ใส่น้ำค่ะ ใส่น้ำไปให้ชุ่มนะคะ อ้อยเนี่ยชอบน้ำนะคะ ไม่ว่าพันธุ์ไหนค่ะเพื่อนๆ เขาจะชอบน้ำ ชอบชื้นนะคะ นี่ก็คือพันธุ์อ้อยที่น้อยแช่ไว้แล้วนะคะ อันนี้ไม่ใช่อ้อยหยวนเจียง ไม่ใช่อ้อยดำไต้หวันนะคะ เป็นอ้อยพันธุ์อะไรก็ไม่รู้ค่ะ แม่บอกว่าหวาน แม่น้อยบอกว่าหวาน แล้วเขาก็ส่งมาให้เราปลูก เป็นท่อน เป็นท่อนพันธุ์ที่ยังไม่แก่นะคะ ต้นยังเล็ก แต่ว่าน้อยบอกแม่ว่าอยากปลูก อยากขยายพันธุ์นะคะ ก็เลยให้เขาส่งมาให้นะคะ เนี่ยค่ะ ท่อนเล็กๆนะคะ ท่อนเล็กๆนะ ก็มาตัดเป็นสอง สองท่อนนะคะ คราวนี้เราก็จะปลูกเหมือนกับอ้อยดำไต้หวันนั่นแหละค่ะเพื่อน โดยวิธีการกดลงไปนะคะ กดลงไป อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ กดลงไป รากเขาออกแล้วนะคะ จะได้เดินหาอาหารได้นะคะ เสร็จแล้วก็ โรยดินลงไปด้านบนกลบเล็กน้อยนะคะ อย่ากลบเยอะนะคะ อ้อยเขาเขาชอบแสงนะคะ ถ้าเราปลูกเขาลึกเนี่ยเขาจะไม่ ไม่ขึ้นนะคะ ไม่งอกนะคะ ก็แค่นี้นะคะ อ่า แค่นี้ แล้วก็คลุมค่ะ คลุม เศษหญ้าเศษฟางนะคะ คลุมแค่นี้ แล้วก็ไว้ในที่ร่มรำไรค่ะเพื่อนๆ ไว้ในที่ร่มรำไร เดี๋ยวพอเขางอกขึ้นมาสวยแล้ว เราก็ค่อยนำไปลงหลุมดินที่เราเตรียมเอาไว้ ขณะที่เราสั่งต้นพันธุ์นะคะ ท่อนพันธุ์หรือเราชำแบบนี้อยู่ เราขุดหลุมนะคะ เตรียมดินเอาไว้เลยนะคะ ขุดหลุมกว้างๆนะคะ เพื่อนๆ ขุดกว้างๆลึกๆนะคะ แล้วก็ใส่เศษหญ้า ใบไม้ใบหญ้าแห้งลงไปนะคะ แล้วก็ใส่จุลินทรีย์ที่เรามีนะคะ ผสมน้ำรดราดลงไปนะคะ เล็กน้อยเนาะ แล้วก็เอาดินกลบลงไว้นะคะ สักครึ่งหลุมนะคะ สักครึ่งหลุม ทีนี้พอต้นพันธุ์เรานะคะ ผ่านไปได้สักเดือนครึ่งเดือนอย่างเงี้ยเนาะ พอเขาโตขึ้นมาพร้อมที่จะลงหลุม ตรงนั้นก็จะมีในหลุมก็จะมีอาหารที่สมบูรณ์ให้เขาได้กินนะคะ ให้เขาได้เจริญเติบโตต่อไปโดยไม่หยุดยั้งนะคะเพื่อนๆนะ อ้อยดำปลูกง่ายขยายง่ายนะคะ เพื่อนๆลองนำไปปลูกดูนะคะ แต่วันนี้น้อยพาปลูกอ้อย อ้อยพันธุ์พื้นบ้าน ซึ่งน่าจะอร่อยเหมือนกัน เดี๋ยวน้อยลองขยายพันธุ์แล้วก็จะนำมาอัปเดตบอกกล่าวเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกทีหนึ่งนะคะว่าอร่อยไหมอืมสวยไหมนะคะลำใหญ่ไหมสีสวยไหมแล้วก็ข้างในเนี่ยเป็นฟองน้ำไหมนะคะเนาะวันนี้ก็พามาชมวิธีการปลูกแบบชำนะคะ ไว้ในกระบะเนาะก็เพื่อนๆก็ลองปลูกไว้นะคะ ติดบ้านติดเรือนนะคะเผื่อเอ่อ วันหนึ่งนะคะจะได้มีอาชีพเนาะ <laughs> ในบั้นปลายชีวิต ช่วงนี้น้อยก็ มีรายได้จากการขายท่อนพันธุ์นี่แหละค่ะ ท่อนพันธุ์อ้อยดำไต้หวันนะคะ ซึ่งน้อยขยายเอาไว้ประมาณสอง สองสามปีแล้วค่ะ ก็มาทำเพจแล้วก็ เอ่อลงนะคะ ลงรายละเอียดนะคะ ถ่ายรูปแล้วก็ ลงวิธีการปลูกแล้วก็ เอ่อ ลงคลิปลง รูปภาพนะคะ ในช่วงระยะเวลาต่างๆ ให้เพื่อนๆ นะคะ ได้ ได้ติดตามได้ เอ่อเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ กับวิธีการขยายพันธุ์อ้อยดำนะคะ ยังไงวันนี้น้อยก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้น้อยทำสวนนะคะ ฝากเพื่อนๆ ติดตามนะคะ แล้วก็รับชม ไปเรื่อยๆนะคะ อย่าทิ้งกันนะคะ น้อยก็จะนำเสนอสิ่งดีๆนะคะ มาให้เพื่อนๆนะคะ เรื่อยๆนะคะ ก่อนจากกันในวันนี้น้อยก็ขอฝากช่องนะคะ พี่ๆแล้วก็น้องๆที่น่ารักแล้วก็มีความสามารถมากๆนะคะ เพื่อนๆลองไปติดตามชมดูนะคะ ถ้าไม่เชื่อน้อยนะคะ ช่องแรกช่องพี่ต้อม ต้อมรักการปลูก ต้อมการ์เด้นแพลนท์ พี่ต้อมเป็น พี่ที่น่ารักมากๆนะคะ แนะนำน้องๆทำ YouTube นะคะ ใครที่ เอ่อ ยัง ไม่เข้าใจนะ วิธีการทำ YouTube การถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ การทำหน้าปกคลิปอะไรอย่างนี้นะคะ ลองเข้าไปถ่ายถามพูดคุยนะคะ คอมเมนต์นะคะ ถามถ่ายถามพี่ต้อมได้นะคะ แล้วก็ยังมีพืชผักสวนครัวที่พี่ต้อมพาปลูกพาทำ แล้วก็รดราดด้วยนะคะ น้ำหมักนะคะ ต่างๆเนาะ ส่วนมากก็จะเน้นไปทาง เศษอาหารนะคะ เป็นน้ำหมักปลานะคะ เป็นน้ำหมักเอ่อถั่วเหลืองนะคะ แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ น้ำ น้ำหมักข้าวสาร มีหลายอย่างมากเลยนะคะ ลองไปติดตาม รับชมดูนะคะ อีกช่องนะคะ เป็นช่องที่ มีสาระความรู้นะคะ แน่นเอียดเลยนะคะ ก็คือช่องเก้าทีละเก้าเกษตรอินทรีย์นะคะ พี่เอนะคะ เจ้าของช่องชื่อพี่เอ พี่เอจะพาเนี่ยค่ะ ขยายพันธุ์หม่อนนอกแล้วก็มะเดื่อฝรั่งนะคะ โดยวิธีการเสริมราก เสริมรากเป็นยังไง ลองไปชมกันดูนะคะ แล้วก็เสริมกิ่ง นอกจากเสริมรากแล้วยังเสริมกิ่งอีกนะครับ น้อยไม่เคยรู้วิธีการนี้มาก่อนนะคะเพื่อนๆ มีการเสริมรากด้วยเหรอ เอาเอารากมาเสริม เอากิ่งมาเสริม นะคะ วิธีการตอนเรารู้ใช่ไหมคะ วิธีการทาบเรารู้ แต่วิธีการเสริมรากเสริมกิ่งต้องมาเรียนรู้นะคะ ที่ช่อง เก้าทีละเก้าเกษตรอินทรีย์นะคะ อีกช่องไปฟังเพลงเพราะๆจากน้าหนวดนะคะ ช่องเดโชซูอิน นอกจากฟังเพลงเพราะแล้ว คุณยังได้เรียนรู้วิธีการ ทำผลหม่อน ปลูกหม่อนใน โรงเรือนและปลูกหม่อนกลางแจ้งมีวิธีการดูแลอย่างไรมีวิธีการบังคับหม่อนอย่างไรให้ออกลูกเยอะแล้วก็ลูกโตผลดกผลโต นะคะมีหม่อนแปลกๆหม่อนสวยๆหม่อนยาวๆนะคะยาวเป็นคืบเลยหม่อนนหนวดนะคะลองไปดูไปชมไปไถ่ถามนะคะมีต้นพันธุ์ขายในราคาพิเศษด้วยนะคะลองไปไถ่ถามดูนะคะฝากด้วยนะคะสามช่องที่น่ารักอ๋อมีช่องอีกช่องหนึ่งนะคะถ้าใครได้มาทางใต้นะคะ ต้าต้าใครได้ไปสมุยนะคะไปกินครัวแม่บีนะคะครัวแม่บีอาหารใต้นะคะจะมีอาหารใต้ที่ร้อยๆนะคะเช่น แกงส้ม แกงส้มป่ามงแกงส้มป่ามงราวทองป่ามงร้อยยังแรงนะคะ <laughs> พูดได้ไหมคะ ไม่ได้ล้อเลียนนะคะแต่พูดให้สนุกเฉยๆนะคะแม่บีจ๋าแล้วก็เอ่อ แม่บีจะตำเครื่องแกงเองนะคะด้วย วัตถุดิบที่ปลูกด้วย ธรรมชาติปลูกด้วย ผักปลอดสารนะคะขมิ้นกระชายขิงข่าตะไคร้พริกนะคะเป็นพืชผักปลอดสารทั้งนั้นเนาะที่แม่บีนำมาโขลกเป็นเครื่องแกงใต้ที่ร้อนแรงและร่อยอย่างแรงนี้นะคะไปดูไปชมนะคะครัวแม่บีอาหารใต้นะคะไปแล้วค่ะขอบคุณมากๆนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ